ตน ตนทำอะไรครับ
แกะ
หมูหมูตุนทำอะไรลูก
โต แกะ
แกะเหรอ แกะอะไรอ่ะ แกะหลอดออกมาทำไมลูก ฮะ ทำไมอ่ะจะจะกินเหรอ โน่นข้างบนมี ข้างบนโน่น จะกินอีกแล้วเหรอตน หืม จะกินอีกแล้วเหรอครับไหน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 ปากอยู่ไหนปากอ่ะ ปากอยู่ไหนปากอ่ะ
กะกะกะ
ฮะ
กะ กะกะ
อ๋อจิงจกโอ้โห ไหนครับจิงจก โอ้โห เก่งมากเก่งมากอะไรนะลูก
ปิ
จิ้งจก
จิงอะไร จิงจกใช่ไหม แล้วปากอยู่ไหนปากอ่ะ
โล
ปากหูอ่ะหูอ่ะ พูดหูดิ หูอยู่ไหนลูกหูอ่ะ หูหู เอาอะไร
เอ
เอานมพูดดิ นม ไม่เทไม่เท ไม่เอาไม่เอา วันนี้วันที่เท่าไหร่วะเจ๊
สอง
ทำอะไรตน
ยี่สิบสองมีนาห้าสาม
พูดใหม่สิครับ
ยี่สิบสองมีนาห้าสาม
เป็นวันอะไรครับ
ไม่รู้
วัน จันทร์ตอนนี้เวลาประมาณ สามทุ่มแปดนาที พวกเราก็ยังอยู่ในห้อง แอร์กันอยู่นะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในห้องนะครับ นี่ครับเป็นภาพในหลวงนะครับมุมนี้
นิยมดูเรื่องโรงแรมผีชอบมากพี่เชฟตี้
นะครับ และดูนะครับโทรทัศน์ของเราตอนนี้นะครับกำลังฉายภาพยนตร์ โรงแรมผีอยู่นะครับนาฬิกาอาร์เซนอลครับบ่งบอกถึงเวลานะครับสามทุ่มแปดนาที นางเอกเจ็บมากครับตอนนี้ เลือดไหลออกมาแล้วเรามาดูเด็กคนที่กำลังทำงานกันอยู่นะครับตอนนี้ มีเด็กคนหนึ่งครับถูกใช้แรงงานอยู่ภายในห้องนี้ นะครับเขาทำงานอย่างหนักหน่วงหามรุ่งหามค่ำไม่หลับไม่นอน
เหยียบนมปริ้นหมดแล้วนะ
ครับ บริษัทนมนะครับ ใช้เด็กคนนี้ในการเก็บนม เด็กคนนี้ขยันมากครับ สังเกตดูนะครับ เขามีพฤติกรรมที่แปลกมาก จะไม่เหมือนเด็กคนอื่นนะครับ เขาสามารถเอานมนะครับ เก็บไว้บนกล่องได้โดยสบายมากเลยนะครับ เขามองไปที่ตุ๊กตาช้างนะครับ เขาหาที่เก็บ แล้วเขาก็โยนทิ้งไป เมื่อเห็นว่า
เช่พูด
ยังมี
อ่ะเดี๋ยวล่วงใส่เท้าร้องช้างอีก
ภารกิจอีกอันหนึ่ง เขาจะทำเหมือนพ่อเขานะครับ คนนี้ พ่อเขาถ่ายรูปเขาก็จะถ่ายรูปตามนะครับ เอาป่ะ เอาอันไหนลูก เอาอันไหน เอากล้องมาให้พ่อ โอ้ย โอ้ย ล้มแล้วลูก อ่ะ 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 มา มาให้พ่อมา อ้าว เอาพ่อไปทำไมเล่า ฮะ หูอยู่ไหนหูอ่ะ หู ใครเก่งยกมือขึ้น โอ้ย เอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ใครหล่อยกมือขึ้น
ใครหล่อยกมือขึ้น โอ้ย เอ้ย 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 อะไรมันเนี่ย เรามาดูเด็กอีกคนนึงนะครับ ที่ชีวิตเขามีแต่ความสุขมากเลย เด็กคนนี้นะครับ ชื่อว่าเด็กหญิงมะยม ใช่ไหมครับ
มันจักขามันจ๋า
มัจฉา
ฮะ ชื่อมัจฉาเหรอคะ
ตน
ทำไมชื่อมัจฉาล่ะคะ
ใครบอกว่าชื่อมัจฉา
เด็กคนนู้นเป็นอะไรครับ เด็กคนนู้น ใส่แว่นเหรอลูก โอ้โห ใส่แว่น ใส่แว่นเลย ใส่แว่นนะครับ ลูกชายคุณพ่อเนี่ย
ดาราสิมะยมหมูตุนหมูตุนดาราสิพูดดาราสิลูกดาราโอ้ยดาราเอ้ยเอ้ยดารา
อืมเดี๋ยวให้แม่ถ่ายพ่อ
ดาราเอ้ยมาแล้วมันมาแล้วช่วยด้วยมันมากันแล้วโอ้โหโอ้โห
อ่าฮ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 ่า
เออ
อ่าเออเออ
อ่ะดาราหน่อยดาราเร็วลูกดารา
หอมดิหอมดิอืม
หมูตุ๋นพูดดาราก่อนไม่เอาอีกแล้ว
ไปเดิน
เอาอะไร
นมเหรอลูกขวดนม
พี่มะยมแย่งขวดนมกินอีกแล้วพี่มะยมเนี่ย
ไปนอนไปนอนไปนอนเดี๋ยวพ่อขวดนมมาให้ไป
อ่ะนอนรอไปเข่ง
นอนรอได้ป่ะนอนรอได้ป่ะ
หมูตุ๋นดาหลาแล้ว ดาหลา ตกแล้วเนี่ยตกแล้วเนี่ย ดาหลา ดาหลา จะมาคว้างแม่ทำไมเนี่ย เออไอ้นี่ อ่ะ
เห็นยัง ปิดได้ยัง
ปิดไม่ได้หรอกต้องถ่ายคนหล่อไว้
ปิดได้แล้ว จบแล้วนะคะ
ยังไม่จบ
พบกันใหม่โอกาสหน้า กับครอบครัวตัวเหม็น